สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะครับในส่วนของการทำเงินจากการเล่นเกมนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ได้รับเงินฟรีเนี่ยก็ลองเข้ามาทำช่องทางนี้ดูนะครับผมเป็นแอปใหม่เนาะใครสนใจนะครับอยากจะมีรายได้จากการเล่นเกมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับที่ทำเงินจากการเล่นเกมการดูคลิปวิดีโอหรือว่าการตอบคำถามนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรีกันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปแล้วก็ตัวรูปแอปไว้ให้นะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอก็กดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับผมลองดูนะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การทำเงินเนี่ยมันค่อนข้างดูน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มเติมเราลองดาวน์โหลดแอปนี้มาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มการสมัครการใช้งานรวมไปถึงการถอนเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวแอปกันเลยเมื่อเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของการสมัครนะครับผมมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการกดอนุญาตนะครับและก็ดูตามขั้นตอนได้เลยนะครับมันจะมีลูกศรด้านล่างเนาะถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดในกรอบสีเขียวนะครับเพื่อที่จะทำการสมัครนะครับจากนั้นเนี่ยครับให้เรากดลูกศรนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับกดมาเรื่อยๆได้เลยพอเรากดมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า get start ด้านล่างนะครับให้เรากดด้านล่างได้เลยพอเรากดมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางในการสมัครนะครับการสมัครมีสองวิธีนะครับหนึ่งคือการสมัครผ่านอีเมลนะครับโดยการกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ผ่านอีเมลได้เลยจะเป็นการพิมพ์อีเมลลงไปสองนะครับก็คือการสมัครผ่าน Google นะครับเป็นในส่วนของอีเมลเหมือนกันที่เราได้ทำการล็อกอินไว้ในตัว Google นั่นเองนะครับผมเลือกเป็นในส่วนของอันที่อันแรกนะครับผมโดยการกดสมัครตรงนี้นะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากรอกชื่อนะครับเป็นชื่อนะครับชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้นะครับตั้งชื่อลงไปนะครับแล้วก็กรอกอีเมลนะครับในช่องที่สองช่องที่สามเนี่ยตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับช่องที่สี่ก็ตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับผมจากนั้นนะครับกด Sign Up ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Referral นะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับถ้าใครยังไม่ได้กรอกรหัสโค้ดของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถนำรหัสโค้ดตรงด้านซ้ายมือเนี่ยมากรอกได้เลยนะครับพอเรากรอกรหัสโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับให้เรากดอนุญาตนะครับพอเรากดอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นในหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการทำเงินนะครับมันค่อนข้างที่จะดูน่าเล่นเลยนะครับผมแล้วก็การเล่นเนี่ยถือว่ามีหลายวิธีหลายรูปแบบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูก่อนด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับเป็น Home นะครับในหน้าแรกเลยนะครับเมนูที่หนึ่งนะ เมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับ Leaderboard นะครับมีการจัดอันดับด้วยนะครับใครติดอันดับหนึ่ง สอง สาม มันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยนะครับเมนูที่สามนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้ตรงนี้โดยการกดฟรีนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับเราสามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นแชท Facebook นะครับ ไลน์ นะครับหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะแต่ถ้าเราอยากจะเป็นลิงก์นะครับเอาลิงก์ไปโปรโมทไปแนะนำต่อเนี่ยก็ส่งเข้าไปในแชทไลน์ก่อนแล้วก็เข้าไปคัดลอกแล้วก็เอามาโพสต์ต่อนั่นเองนะครับเมนูที่สามนะครับผมตรงนี้ผ่านไปแล้วนะเราข้ามมาที่เมนูที่สี่เลยเมนูที่สี่เนี่ยก็จะเป็น My Reward นะครับในการถอนเงินนะครับซึ่งในการถอนเงินเนี่ยตรงนี้ยังไม่มี True Money Wallet นะจะมีในส่วนของอันนี้น่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับอันนี้เป็นของต่างประเทศเหมือนกันเนาะในส่วนของ PayPal น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับในการถอนเงิน PayPal หนึ่งดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับผมใช้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญทองนะการถอนเงิน หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะครับในการตรวจสอบเนาะเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินให้ดูในคลิปถัดไปแล้วกันส่วนอันอื่นเนี่ยก็น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นของอินเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในส่วนของสกุลเงินนะครับอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับว่ามันสามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยเห็นแอปบัญชีนี้อยู่นะครับใน Google Play Store เดี๋ยวผมจะลองไปสมัครดูนะว่ามันสามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้หรือเปล่านะครับต่อมานะครับผมเมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดโปรไฟล์ของเราได้เลยต่อมานะครับผมเมนูที่หนึ่งนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำคะแนนกันเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะหาคะแนนเหรียญทองได้อย่างไรตรงหน้านี้นะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยมีแท็บเมนูด้านบนนะครับเราสามารถเลื่อนได้นะอันแรกนะครับเป็นในส่วนของ Daily Bonus นะครับก็คือการเช็คอินเนาะกดคำว่าเคลมได้เลยพอเรากดเคลมปุ๊บเราได้รับห้าสิบเหรียญทองกดโอเคนะครับมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับโอเคนะครับก็ได้รับมาที่ห้าสิบเหรียญทองนะครับส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเล่นเกมนะครับผมเราสามารถเข้าไปในส่วนของลอตเตอรี่นะครับเป็น ticket เนาะอันนี้นะครับกดคำว่า Open แล้วก็เข้าไปร่วมเล่นได้เลยนะครับนะครับทำตรงนี้ได้เลยนะครับอันนั้นบนนะต่อมานะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีการทำเมนูเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็กดตรงรูปจอยเกมได้เลยในส่วนของการเล่นเกมนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกเกมที่เราต้องการเล่นได้เลยนะครับโดยการกดคำว่า Play นะครับแล้วก็ดูในส่วนของภารกิจด้วยนะว่าต้องทำภารกิจอะไรนะครับซึ่งมีเกมตามนี้นะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างน่าเล่นนะกดเข้ามานะครับในส่วนของคำว่า Play นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราเอียงหน้าจอลงไปนะครับเพื่อที่จะทำการเล่นเกมเนาะคะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็เข้ามาเล่นเกมประมาณนี้ได้เลยนะเล่นไม่ยากนะครับต่อมานะครับผมในการหมุนวงล้อนะครับผมก็คือ spin นะครับผมอันที่สองตรงนี้เลยในส่วนของการ spin นะครับก็จะได้รับคะแนนตั้งแต่หนึ่งคะแนนเหรียญทองนะครับถึง สามสิบ เหรียญทองหรือว่า ห้าสิบ นะครับประมาณ ห้าสิบ เนาะกด spin ด้านล่างได้เลยโอเคนะครับได้รับมาที่ สิบ coin นะครับกดโอเคนะก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนลองเข้ามาเล่นดูต่อมานะครับผมรูปโทรโข่งนะครับอันนี้กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับว่าในส่วนของการแนะนำเพื่อนตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ ห้า คนถึง หนึ่งร้อย คนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับก็กดดูได้เลยแล้วก็จะมีการทำภารกิจจากการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามด้วยนั่นเองตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะทุกคนใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยแล้วก็การทำภารกิจต่างๆนะครับส่วนใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยก็ให้เราเข้าไปตรงที่เมนูเกมนะครับผมด้านล่างตรงนี้ก็มีเกมให้เรากดเล่นเหมือนกันนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำเงินทำคะแนนนะครับและก็ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการถอนเงินให้ในครั้งถัดไปเนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกรอกรหัสโค้ดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ